สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินนะคะเข้าสู่ random ราศีใดเนาะราศีที่เข้ามาพัวพันนะคะ ราศีใดที่จะเข้ามาเป็นความรักในช่วงนี้ใช่ตัวจริงไหมมาเดี๋ยวเรามา ว่ากันเจ้าของพลังงาน random ที่คุณกำลังดูอยู่นี้เป็นคนของชาวธาตุดินค่ะ ชาวธาตุดินประกอบไปด้วยสามราศีนะ ราศีมังกร ลัคนามังกรจ้ะราศีพฤษภชาวลัคนาพฤษภราศีกันนะคะชาวลัคนากันฟังพลังงาน random นี้ไปได้เลยจะอยู่ราศีจะอยู่แบบลัคนา สามารถเพลิดเพลินกับ random นี้ได้ถ้าโชคชะตาและความบังเอิญดึงดูดให้คุณมาเจอ random นี้นะ เราไปว่ากันค่ะ ไปเช็คพลังงานกับดวงตาสวรรค์กันดีกว่าแหมดวงคุณอยากมีความรักแค่ไหน ดวงตาเปิดกว้างมาละ อ่ะ ไปต่อนะจ๊ะ หัวข้อ random เน้นย้ำนะ ราศีพัวพันราศีใดที่จะเข้ามาเป็นความรักในช่วงนี้ใช่ตัวจริงไหม ขอเปิดราศีเขาหน่อยนะคะ เราไปดูราศีนะ ดูนักษัตรนะคะ แล้วก็ตัวเลขขยี้ดวงกันไปเลยนะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะอ่ะเราไปเริ่มที่ใบแรกก่อนนะคะ โอ้โห รอบนี้นะคะ มันต้องมีตัวจริงเกิดขึ้นนะคะ คือ ถามว่าคุณ คุณเหงาไหมคุณก็ไม่ได้เหงาเนาะแต่ถ้ามีแฟนมันก็ดีนะมันกรุบกริบดีมันได้ไปมันก็มีเรื่องราวที่เราได้เรียนรู้นะคะ ความสุขใหม่ๆแต่ถ้าไม่มีหรือถ้าไม่มีก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนนะพลังงานของคุณเนี่ยไม่ได้ทุกข์ร้อน แล้วก็ถ้าถามว่า มีเข้ามาแล้วไม่ดี คุณไม่เอานะ แล้วชัดเจนด้วยปฏิเสธตรงๆด้วยไม่ไม่เก็บไม่เก็บเอาไว้คุยแก้เหงาด้วยถ้าไม่ดีไม่เอาปฏิเสธตรงๆไม่ให้เขาเสียเวลาเราก็ไม่ต้องเสียเวลากันแต่ถ้าถูกอกถูกใจก็คบได้นะคะโอ้เป็นพลังงานที่มีความชัดเจนแล้วก็เป็นตัวของตัวเองนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องของความรักนะ เขาเรียกว่ารู้ว่าจะรักตัวเองแบบไหนรู้ว่าจะรักคนแบบไหนด้วยเราไปดูราศีเขาและเธอคนนั้นที่เข้ามาเป็นราศีพัวพันคุณในช่วงนี้ดีกว่าว่ามีเกณฑ์พัฒนาไหมนะคะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มราศีมีนนะราศีพิจิกนะราศีกรกฎด้วยเอ๊ะใช่เขาและเธอคนนั้นที่กำลังจีบคุณอยู่ไหมคะขอขยายอีกสักสามราศีค่ะเป็นราศีมังกรราศีพฤษภราศีกันแหมเป็นกลุ่มชาวราศีเดียวกันกับคุณนะธาตุดินเหมือนกันเลยนะคะทั้ง ทั้งหกราศีเนี่ยใช่เขาและเธอคนนั้นไหมถ้าตรงแค่ราศีนี้ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะแต่ว่าพลังงานนี้เราจะเพิ่มเติมของนักษัตรเข้ามานะคะนักษัตรของเขาจะเป็นคนที่เกิดปีวอกปีระกานะคะปีชวดปีกุลเถาะมะเมียนะนี่คือพลังงานและมีตัวเลขให้มันชี้ชัดกันเข้าไปเลยว่าตัวเลขนี้เป็นเขาแน่นอนนะคะอาจจะมีตัวเลขเจ็ดนะคะ แล้วก็มีตัวเลขแปดอาจจะประกบ เลขเจ็ดเนี้ยอาจจะมีความมีความเกี่ยวพันกับวันเสาร์ก็ได้นะคะแล้วก็มีความเกี่ยวพันกับวันพุธ อาจมีความเกี่ยวพันกับคำว่ากรกฎาคมนะคะมีความเกี่ยวพันกับสิงหาคมและอาจจะเป็นวันเกิดเดือนเกิดเขาก็ได้นะคะเกิดวันที่เจ็ดหรือเปล่าหรือเกิดวันที่แปดหรือเปล่านะคะหรืออาจจะเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อมีมีวันสำคัญการเข้าหาตัวเลขที่บ่งบอกเป็นเขานะคะแล้วเลขเจ็ดกับเลขแปดต่างคนต่างอยู่ก็ได้นะหรือมาจะประกบติดกันเป็นเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะเป็นตัวเลขที่อาจจะเป็นเลขที่บ้านสี่ตัวหลังทะเบียนรถนะคะ จำนวนวันจำนวนเดือนที่เรากำลังคุยกันอยู่เรียนรู้กันอยู่ยังไม่ได้ขยับสถานะใดๆหรือขยับแล้วก็ตามเนาะเราก็อยากรู้ว่าราศีที่เข้ามาพัวพันเนี่ยใช่เขาหรือเปล่าก็เลยเพิ่มตัวเลขมาเป็นเลขเจ็ดกับเลขแปดอ่ะลองพิสูจน์ดูนะคะเราไปว่ากันที่บรรทัดที่สองนะ ชาวธาตุดินนะคะเราไปดูกันนะคะว่าราศีที่มีความพัวพันกับเราตัวนี้ราศีที่จะเข้ามาบอกไปแล้วนักษัตรที่จะเข้ามาบอกแล้วนะถ้าตรงราศีได้ทีนี้คนคนนั้นคนเดียวตรงทั้งราศีตรงทั้งนักษัตรแถมมีตัวเลขนี้ชี้ชัดเป็นเขาอีกโอ้โหไม่ฟังตลอดทั้งคลิปนี่มันก็ไม่ไหวนะมันก็อยากรู้อยากฟังแล้วนะอืมยินดีต้อนรับค่ะ random นี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะและอาจจะตรงแค่เพียงบางช่วงบางตอนหรือไม่ตรงเลยก็ได้หรือบางคนจะเข้ามาฟังเพื่อความสบายใจยามว่างเป็นความบันเทิงยินดีต้อนรับนะคะและคนที่ฟังแล้ว ตรงดวงอาจจะตลอดทั้งคลิปหรือบางช่วงบางตอนแต่เชื่อว่าถ้าโชคชะตาหรือว่าความบังเอิญใดๆที่พาคุณมามันอาจจะต้องส่งผลต่อดวงของคุณในบางบรรทัดที่คุณจะได้ keyword ได้คำตอบไปนะคะฟังไว้เป็นแนวทางอย่าเอาคำพยากรณ์นะคะ random นี้ไปตัวชี้วัดดวงชะตาของคุณนะคะเพราะเราไม่ได้เอาดวงคุณมาตั้งและเราไม่ได้ดูดวงส่วนตัวนะบอกไว้ก่อนนะคะมาเรามายิ้มแย้มกับความสุขแรกเลยว่าราศีที่มาพัวพันเนี่ยชัดเจนแล้ว แล้วเราก็รู้แล้วแล้วเราก็เป็นคนชัดเจนด้วยนะ มันจะเป็นความรักในช่วงนี้ได้ไหม โอ้โหต้องพูดแบบนี้เลยว่าตัวเขาเนี่ยกำลังเหมือนกับว่ามีความสนใจคุณจริงๆแล้วอ่ะเขากำลังสนใจแล้วก็แอบ เขาเขาเรียกว่าไม่ไม่บอกรักตรงๆได้ไหมเหมือนกับว่าส่งสายตาพอเราเงยขึ้นมาต้องเจออีตาคนเนี้ยสบตากับเราหรือว่าเงยหน้าขึ้นมาจะต้องเจอคนเนี้ยหรือว่าพอเราโพสอะไรไปปุ๊บเขารีบมากดไลค์กดถูกใจกดหัวใจเราเป็นคนแรกอะไรแบบเนี้ยค่ะมันเหมือนเขายังไม่ได้บอกบอกรักเราแต่ท่าทีของเขามันมันแสดงออกว่าเขาคอยอยู่ใกล้ๆเราตลอดหรือคอยมองคอยส่องอ่าตามดูเรานะคะหรือว่าพอเราแบบ เอ่อโพสอะไรไปแล้วเขาก็จะเป็นคนแรกๆอีกที่เป็นคนกด กดสติ๊กเกอร์กดอะไรนะคะอาจจะไม่ได้คอมเมนต์เหมือนเป็นการกดออดว่าคุณพร้อมที่จะเปิดประตูแห่งความรักให้กับเขาหรือเปล่าเหมือนเขามีท่าทีแสดงออกมาเป็น action มากกว่าเป็นพลังงานมากกว่าว่าเฮ้ย มันเหมือนกับ มันไม่ได้บอกรักแต่กำลังแสดงท่าทีให้คุณล่วงรู้อยู่แล้วเขาจะทำแบบนี้เพื่อ โอ้โห ที่เขาทำแบบนี้นะคะมันมันทำให้เขาตื่นเต้นด้วยแหละแล้วก็มันทำให้เขามีความสุขด้วยแหละแล้วก็การที่ได้ส่องคุณได้ได้ทำอะไรแบบว่าคือคนลงปุ๊บเขากดไลค์ปั๊บคุณทำอะไรปุ๊บเขาเป็นคนแรกๆปั๊บคุณเงยหน้ามาเจอสายตาเขาปั๊บคนแรกมันเหมือนเป็นอะไรที่ท้าทายเขาแล้วเขาก็ชอบที่จะทำแบบนี้แล้วเขาเป็นคนมีความรู้สึกว่าทำแบบนี้มันเหมือนแซวเล่นแหย่เล่นคุณสนุกสนานด้วยแต่มีใจแอบรักนะมีใจแอบรักแล้วเขาเหมือนเขาเป็นคนที่คิดไวทำไวนิสัยนิสัยเขาเป็นคนกระฉับกระเฉงนะคะแต่ว่าพอเป็นเรื่องของความรักเขามักจะแสดงท่าทีแบบอ้อมๆแต่ยังไม่สื่อสารมาตรงๆนะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเมื่อไหร่ล่ะถึงเขาจะสื่อสารมา ไพ่ใบนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าเขากำลังทำคะแนนหรือว่าทำให้คุณสนใจเขาก่อนนะคะเขาว่าสนใจคุณอยู่แล้วแต่การแสดงท่าทีของเขาอ้อมๆเพราะเขาก็แบบ แหมกลัวกลัวหน้าแตกพูดง่ายๆแต่เขาก็พยายามทำให้คุณเห็นนะให้คุณสังเกตเห็นแล้วไม่ใช่แค่ การทำงานการใช้ชีวิตอะไรของเขาที่คุณจะสังเกตเห็นนะจากที่เขาเริ่มส่งสัญญาณไปเนี่ย เขาก็จะมีมุมด้านดีด้านของความใจดีการช่วยเหลือเข้ามาด้วยมันทำให้คุณเริ่มอะไรรู้ปะ บางครั้งคุณก็รู้สึกหงุดหงิดบางครั้งคุณก็รู้สึกประทับใจแต่ว่าสิ่งนี้มันเป็น Four of Cup นะมันเหมือนกับว่า คุณ เหมือนคุณไม่ได้สนใจเขาในในวินาทีแรกอะเหมือนแล้วเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยพยายามตั้งท่าเข้าหาคุณอย่างเดียวเลยแต่ก็อ้อมๆอีกคุณก็หงุดหงิดอีกตกลงอีตาเนี่ยมันจะจีบฉันหรือมันไม่จีบฉันทำแบบเนี้ยคือตกลงจีบใช่ไหมหรือทำแบบนี้แล้วก็ทำกับทุกคนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าทำให้คุณเกิดปริศนาแล้วก็โฟกัสไปที่ตัวเขาโดยไม่รู้ตัวนะคะแต่บางครั้งคุณก็รู้สึกว่าก็น่ารำคาญนะจะจีบก็พูดกันมาตรงๆเพราะคุณเป็นไพ่ใบนี้คุณมีความชัดเจนในตัวเองสูง คุณต้องเข้าใจอ่ะคนมันกลัวหน้าแตกอ่ะเออยังหงุดหงิดสินะคะแล้วเมื่อไหร่ล่ะเขาจะแสดงออกว่าเขาจะชอบคุณ เขาชอบแอบมองแบบนี้เขาปลื้มคุณมานานละนะคะเขาชอบอ่าทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติที่คุณแสดงออกการการทำงานนะคะแสดงว่าอาจจะมีส่วนในการเห็นคุณถ้าเขาไม่ได้ทำงานที่เดียวกันกับคุณนะก็อาจจะมีเกณฑ์การประสานงานนอกสถานที่ที่เขาได้พบเจอคุณนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณโพสต์แล้วเขารู้สึกว่าน่าสนใจรู้สึกประทับใจรู้สึกมองเห็นมุมดีๆของคุณหลายๆอย่างเขาก็มีความแอบปลื้มได้นะคะแล้วก็แสดงออกด้วยการ action อ้อมๆแบบนี้ละค่ะ ถามว่าเมื่อไหร่เมื่อเมื่อไหร่ที่เขาจะ สารภาพรักหรือเข้ามาจีบคุณแบบจริงจังคือมันเหมือนกับว่าเขาชอบในจังหวะของการแอบปลื้มแอบส่องแอบหยอดแอบทิ้งปริศนามันทำให้คุณอะ สนใจเขาไปทีละเล็กทีละน้อยอะเออให้แผนเขาก็ได้เรื่องอยู่นะไพ่ใบต่อมาค่ะนี่ไง เขาค่อนข้างอดทนและใจเย็นนะ ที่จะเก็บความรู้สึกของเขายังไม่บอกคุณนะ แล้วเขา ค่อยๆสร้างเขาเรียกว่าสร้างให้คุณสนใจเข้าไปเรื่อยๆ พอคุณสนใจเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะง่ายในการที่เขาจะขอจีบคุณ แล้วคุณก็แบบเออลองคบกันก็ได้ แต่ถ้าเขาเดินไปตอนเนี้ยนะคะ พอเขาแบบ รู้สึกดีปุ๊บเขาไปสารภาพรักเลยเนี่ย เขาถูกปฏิเสธแน่นอน คนนี้เก่ง มีความ มีมุมมองของการที่จะแบบว่าเข้าจีบยังไงแล้วมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ เขาเลยกลายแบบเออตีตีอ้อมไปแบบเนี้ย แต่ก็ส่งเสียงไปแบบเนี้ย ส่งสัญญาณไปแบบเนี้ย จนคุณรู้สึกหงุดหงิดอ่ะ จะเอาไงกันแน่ เหมือนคุณน้ำซึมบ่อทรายเคยได้ยินปะเออทำทุกวันตีไปทุกวันสะกิดไปทุกวันแซวทุกวันหยอดไปทุกวันอย่างเงี้ยจน จนคุณเริ่มสนใจเขาอะแล้ววันหนึ่งเขาหายไปอะคุณจะรู้สึกกระวนกระวายใจ จริงหรือเปล่านี่ไงมันเป็นแผนของเขา โอ้โหมันเป็นแผนที่เขา โยงใยเอาไว้เรียบร้อยแล้วดูจากดวงไพ่ดูดูไพ่ของคุณนะ เออเห็นปะ เนี่ยมันเป็นแผนของเขาแบบ เออแบบว่า เฮ้ยทำแบบนี้แหละ รับรองว่าเมื่อไหร่ที่ไปขอคบอ่ะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมันเป็นแผนของเขาแสบแสบเอาเรื่องนะเป็นคิงด้วยนะรู้จักรู้วิธีที่จะ พิชิตอุปสรรค ถ้าพูดตอนเนี้ยคุณไม่รับรักเขาแน่แต่ถ้าถ้ารอเวลาอีกนิดแล้วทำตามนี้ไปเรื่อยๆคุณน่ะต้องยอมคบกับเขาแน่ๆเพราะอะไร โอ้ยเขารู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงเขาไม่รีบร้อนเขาเขาได้เรื่อยๆอ่าแล้วเขาจะส่งสัญญามาจีบคุณแน่นอนไหมยังอีตานี่ยังนะ จะแสดงท่าทีแบบนี้ไปเรื่อยๆจนคุณกังวลกระวายใจ เสพติดอะไรบางอย่างหรือเปล่าเออเหมือนเราแบบเจอพฤติกรรมของเขาไปเรื่อยๆแล้วเราก็รู้สึกมีความสุขไปเรื่อยๆอะค่ะจน โอ้โห ดี เอ็ม เพ จนคุณอะรักเขาไม่รู้ตัว จนคุณรู้สึกว่าวันนี้เขาหายไปไหน จนคุณรู้สึกว่า เอ๊ะสายตาของเขาวันนี้เหมือนแล้วก็จะไปถามเพื่อนของเขาว่าเฮ้ยเขาหายไปไหนหรือว่าทักไปเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เป็นแผนอันแยบยลของ King of Swords เนี่ยอย่างแยบยลเลยอืม เห็นไหม The Empress คือตัวคุณนะแล้วก็เป็นไพ่ของการกังวลใจกวีกวาดเฮ้ยเราเคยถูกเขาเพ่งเล็งถูกมองถูกแซวแล้วจังหวะนี้เขาหายไปเขาหายไปไหนคุณก็เริ่มซึมเศร้าเริ่มเศร้าแล้วเริ่มแบบว่าจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวถามว่าที่เป็นแบบนี้เพราะคุณรักเขาใช่ไหม มีส่วนเลย เพราะว่ามันเหมือนเขากระโจนเข้ามาหาคุณอะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีผล ผลมาจากตัวเขาอะ แล้วพอวันหนึ่งเขาหายไปคุณก็กังวลกระวายใจแล้วคุณก็ถามตัวเองว่าทำไมต้องกังวลกระวายใจก็ไม่แปลกคำตอบของคุณมันก็จะกลายเป็นคำตอบที่ว่านี่ไง เป็นความสัมพันธ์เป็นความรู้สึกรักเขาหายไปหรือว่าเขามีคนของเขาหรือว่าเขาคบซ้อนหรือว่าเขาไม่อยากคุยกับเราแล้วหรือว่าเขาคุยกับคนอื่นมันจะเป็นพลังงานที่แบบ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแบบนี้อืม ดังนั้นนะคะ เขาเป็นคนใจเย็น เขา รู้ว่า จังหวะไหน ควรจะแซว จังหวะไหนควรจะไปสารภาพรัก จังหวะไหนควรที่จะไปขอคบแล้วมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ ตอนนี้คุณพอพูดกันไปพูดมาคุณก็เริ่มแบบว่ากระวนกระวายใจนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าเขาใช่หรือเปล่า แล้วคุณก็เลยรู้สึกตัวว่าคุณเป็น Page of Cups ก็คือคุณรักเขาแล้ว คุณกำลังรอเขาอยู่ แล้วคุณก็รู้สึกดีกับเขานะคะ แล้วเขาจะมาสารภาพรักไหม แน่นอน มาสารภาพรักแน่นอน Nine of Cups แล้วถึงเวลานั้นเขาจะก้าวเข้ามาและสารภาพรัก โอกาสประสบความสำเร็จตีเป็นสูง สูงนะ ไม่ใช่ศูนย์ สูงมากที่เขาจะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รักกับคุณขึ้นมานะคะ และสิ่งนี้คือสิ่งที่เขารอคอย ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ต้องทำให้ไก่ตื่น อ่า นี่ไง ยกนิ้วโป้งแล้ว สุดยอด สำเร็จนะคะ จีบสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ความสุขมีไหม โอ้โห คุณมีความสุขนะ เพราะว่ามันเป็นความสุขที่มันเหมือนเราได้ได้ใช้ชีวิตแล้วเราได้เรียนรู้กันใหม่มัน แต่ไอความสุขเนี่ย คุณเป็นคนติดคิดมาก เวลาที่มีความสุขคุณก็กลัวว่ามันจะหายไป มันจะหลุดมือไปวันใดวันหนึ่ง หรือว่าความสุขมันจะขาดผึงหรือเปล่า เป็นคนคิดมาก ตอนนี้เสพในเรื่องของความสุขให้ดี อยู่กับปัจจุบันค่ะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ นี่ไง เขากำลังเรียนรู้ความรัก เดี๋ยวเขาจะดูแล take care เขาเป็นคนอารมณ์ดีค่ะ เพราะฉะนั้น เอ่อ มันก็ทำให้คุณรู้สึกไม่อยากเสียเขาไป เพราะตอนนี้คุณรู้สึกรักเขาไปแล้ว พอเขามาสารภาพรักมันก็เลยได้คบกัน พอคบกันคุณก็กังวลใจว่าความรักเนี่ยมันจะขาด มันจะหาย มันจะหลุดลอยไป ไม่มีทางหรอก เพราะว่าตอนนี้เขากำลังรู้สึก in love กับคุณอยู่มากๆนะคะ มีโอกาสเป็นตัวจริงไหม กูยมีโอกาสเป็นตัวจริงค่ะ เพราะความสุขคุณตื่นเต้น เพื่อนๆก็เชียร์นะ ไม่ใช่ว่าจะไม่เชียร์นะคะ คนรอบข้างก็ให้การสนับสนุน ส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายมากกว่านะคะ อืม และเขาคนนี้จะเข้ามาในชีวิตคุณใช่ไหม ใช่ เขาเข้ามาแล้วทำให้คุณต้องมน Magician เขาเป็นคนที่ เอ่อ คุณได้รักแล้วคุณพอได้สัมผัสกันแบบใกล้ชิด โอ้โห เขามีพรสวรรค์หลายเรื่อง เขาเป็นคนที่อัธยาศัยดี ร่าเริงแจ่มใส หยอกล้อคุณหยอกล้อกับเพื่อนคุณได้นะคะ เป็นคนที่ เอ่อ อยู่กับใครแล้วก็ทำให้เกิดความสุข มีแต่เสียงหัวเราะ มันก็ไม่ยากค่ะ ที่ทำให้คุณรู้สึกรักเขามากๆ ก็กลัวที่จะเสียเขาไปนะคะ ราศีที่เข้ามาพัวพันนี้จะคลั่งรักคุณมากไหม โอ้โห คลั่งรักสิคะ ทำไมจะไม่คลั่งรัก เขารักคุณอยู่แล้วนะคะ และพร้อมที่จะ ปรับตัวเข้าหาคุณด้วย และพร้อมที่จะเรียนรู้การใช้ชีวิตของคุณด้วย อ่า และมีเกณฑ์อะไรที่จะต้องระวัง เกณฑ์ระวังก็คือ ความระแวง ความกังวลใจกับสิ่งที่เรียกว่ายังไม่ได้เกิดนะคะ คือมันเหมือนกับว่าเวลาที่เรารักกันอ่ะเขาจะเบื่อเมื่อไหร่ มันจะมีคำพูดนี้ติดมา เฮ้ยเธอรักฉันจริงหรือเปล่า แล้วถ้าเธอเบื่อฉันอ่ะ เธอจะหายไปหรือเปล่า ถ้าวันหนึ่งเธอ มันจะมีคำพูดนะ ถ้าวันหนึ่งเธอไม่รักฉันแล้วบอกตรงๆ ฉันจะไปเป็นฝ่ายไปเอง แต่อย่าทำร้ายจิตใจกัน ถ้าไม่รักกันขอให้บอก มันจะเป็นเหมือนเหมือน keyword ที่คุณอยากจะพูดสื่อสารกับเขาแบบเนี้ย เพื่อให้เขารู้ว่าอย่าหลอกกันนะ ถ้าถ้าหมดรักหมดใจบอกตรงๆ เดี๋ยวคุณไปเอง อ่า คุณคุณค่อนข้างแบบนี้เลย แล้วคุณก็จะบอกว่าที่คุณไปเองเพราะว่า ในเมื่อไม่รักกันแล้ว ก็จะไม่อยู่ให้ให้เสียเกียรติกัน แล้วก็ไม่อยู่ให้เกิดการเกลียดชังกัน เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรให้เกียรติ ถ้าไม่รักก็บอกกันดีๆนะคะ อย่าทำอะไรให้เราเสียเกียรติ อย่าเราให้เราทำให้เราเสื่อมเสีย อย่ามานั่งด่าทอกัน เพราะอะไรคุณถึงเป็นแบบนี้ คุณถึงกล้าที่จะพูดแบบนี้ เพราะคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ คุณมีความชัดเจนตั้งแต่ต้นกับการวางแผนชีวิตคือ ถ้าเขาคนนั้นเป็นคนที่ที่ดี คุณก็พร้อมเรียนรู้ แต่ถ้าคนนั้นคุณไม่ได้ชอบ คุณก็จะบอกเขาตรงๆว่าอย่าเสียเวลาซึ่งกันและกันเลย คุณไม่ คุณไม่ทำให้ใครต้องมาเสียเวลานะคะ คุยแก้เหงาก็ไม่ เพราะคุณชัดเจนมาก มาไม่ดีก็ไม่เอา ให้เป็นโสดก็โสดได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่เมื่อมีความรักมากๆ คุณก็ไม่อยากที่จะต้องเกลียดกัน คุณไม่อยากให้แฟนกันต้องมานั่งเกลียดกัน เพราะวันเราเริ่มต้นมาด้วยความรู้สึกที่ดี ไม่อยากให้จบลงด้วยความเกลียดชัง เพราะฉะนั้นถ้าไม่รักกันบอกกันตรงๆ ถ้าอยากจะมีคนอื่นบอกไปเลย เดี๋ยวคุณออกไปเอง คุณ คุณจะวิ่งออกไปจากชีวิตของเขา แล้วคุณก็จะไม่ ไม่ แต่คุณเป็นคนที่ พอออกจากชีวิตเขาแล้ว ต่อให้เขามาขอคืนดี คุณก็ไม่ให้อภัยนะ คุณหันหลังให้ทันที มันก็ได้แค่ครั้งเดียวจริงๆ อะถึงแม้ว่าอาจจะให้สองรอบ อ่า ครั้งแรก โอเค ให้อภัยครั้งที่สอง ถ้าเกิดขึ้นคุณก็ชิ่งเลย คุณไม่เอา เพราะคุณมี มีพื้นฐานที่ทรนงพอสมควร เป็นคน เอ่อ รักตัวเองพอสมควร นี่คือพลังงานของคุณค่ะ ดังนั้นถ้าถามว่าในเกณฑ์เนี้ย ถามว่ารักกันได้ไหม รักกันได้ค่ะ ไปด้วยกันได้ค่ะนะคะ เรียนรู้ได้ เป็นอนาคตของกันและกันได้ ถามว่าเขาคนนั้นใช่ตัวจริงคุณไหม มีเกณฑ์ว่าจะเป็นตัวจริงได้ แต่ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนานำส่งนะคะ แล้วก็เรียนรู้กันไปก็แล้วกัน นี่คือพลังงานของคุณค่ะ แรนดอม เอาแค่ส่วนดีๆไปค่ะ อะไรที่เป็นการเตือนกันก็แค่ฟังเอาไว้เป็นแนวทางนะคะ กดถูกอกถูกใจกดปุ่ม Super Thanks นะคะ เป็นการสนับสนุน random นี้นะคะ ร่วมกันทำบุญได้เลย หรือใครจะแชร์คลิปนี้เป็นการสร้างปาฏิหาริย์เปิดดวงให้กับคุณ แล้วก็เขาเรียกว่าส่งความสุขนะคะ ความสุขย้อนคืนกลับมาแก่ผู้ให้ร้อยเท่าพันทวีคูณค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันที่พลังงานหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ